สวัสดีครับ วันนี้มานำเสนอกล้องนะครับ ดี ห้าพันหนึ่ง นะครับ นี่ครับ ดี ห้าพันหนึ่ง นะครับ ตัวนี้จอพับได้นะครับ จอพับได้นะครับ สกินไม่ได้นะครับ มาดูสภาพกันนะครับ สภาพก็ถือว่าไม่ได้สวยนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ขี้เหร่มากนะครับ นะครับ ชัตเตอร์นี่น่าจะสามหมื่นนะครับ ผมเช็คให้ดูให้แล้วนะครับ นะครับ นี่ครับ คร่าวๆนะครับ ข้างหลังครับ สภาพนะครับ สภาพนะครับ ยางยังไม่ยุ่ยนะครับผม ยางยังไม่ยุ่ยนะครับ เข้าที่เดิมนะครับ ต้องใส่เมมนะครับ ตัวนี้ไม่ได้แถมเมมให้นะครับผม Nikon ดี ห้าพันหนึ่ง ครับ เลนส์เป็น สิบแปด ห้าห้า นะครับ ตัวนี้จะไม่มีฝาปิดหน้าเลนส์นะครับ โอเคครับ ราคาย่อมเยาครับผม ขอบคุณครับ